เฉลยเจ้าของน้องหมาที่เล่นกับพลอยภัทรากรใครโยงเป็นของเวียร์มีเงิบยังโดนขุดคุยและลากโยงใส่เรื่องราวความรักที่เพิ่งปิดฉากลงไปของคู่รักซุปตาอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณีไม่จบจริงๆสำหรับนักแสดงสาวพลอยภัทรากรแม้เจ้าตัวจะออกมาเคลียร์ไปแล้วว่าไม่ได้เป็นมือที่3ของใครแน่นอนแต่ดูเหมือนชาวเน็ตจะไม่ยอมปักใจเชื่อยังเดินหน้าขุดคุยเรื่องราวจับโน่นโยงนี่มาใส่ร้ายสาวพลอยกันไม่หยุดตัวอย่างหนึ่งที่ถูกแชร์กันว่อนก็คือคลิปที่สาวพลอยกำลังเล่นกับน้องหมาบีเกิล2ตัวในห้องนอนที่ออสเตรเลียในระหว่างเดินทางไปถ่ายทำภาพยนตร์ซึ่งชาวเน็ตจับโยงและมองว่าน้องหมาหน้าตาเหมือนน้องหมาของหนุ่มเวียร์ไม่มีผิดเพี้ยนก่อนจะเริ่มคอมเมนต์ด่าทอกล่าวหาสาวพลอยไม่หยุดจนทำให้โมนิก้าเพื่อนสาวคนสนิทของสาวพลอยที่ไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยกันต้องออกโรงมาช่วยเคลียร์ยืนยันว่าทุกภาพที่พลอยถ่ายกับน้องหมาเธอเป็นคนลั่นชัตเตอร์ให้ด้วยตัวเองและน้องหมา2ตัวที่เป็นประเด็นก็เป็นน้องหมาของเธอไม่ใช่ของหนุ่มเวียร์อย่างแน่นอนนอกจากนี้ส้มนัทวราหนึ่งในนักแสดงที่ไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ยังออกมาช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ให้สาวพลอยอีกด้วยโดยได้โพสต์ข้อความชี้แจงว่าในฐานะเพื่อนร่วมงานและผู้หญิงคนหนึ่งคงต้องขอออกมาให้กำลังใจแอดพลอย PTK และประณามผู้ที่กล่าวหาพลอยในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงโดยก่อให้เกิดความเสียหายทั้งทางชื่อเสียงและสภาวะจิตใจพี่อาจจะทำอะไรให้ไม่ได้เยอะแอดพลอย PTK แต่ก็ขอเป็นคนหนึ่งที่ออกมาปกป้องน้องสาวนะจ๊ะเพราะฉันยังอยู่ตรงนี้และรู้ว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลย #WomenPower #WomenSupportingWomen #HeForShe #StrongWoman #WorkingWoman #Actors หากเพื่อนชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ